วิธีเปลี่ยนเสียงเรียกเข้าในไลน์เป็นเสียงใหม่หรือว่าเปลี่ยนเป็นเสียงเพลงที่เราชอบมาดูขั้นตอนแบบง่ายๆพร้อมกันได้เลยครับ เริ่มต้นให้เข้ามาที่ไลน์ เข้ามาแล้วมากดหน้าหลักทางด้านซ้ายล่าง เสร็จแล้วกดไปที่ฟันเฟืองการตั้งค่า หน้าต่อไปให้เลื่อนหน้าจอลงมาข้างล่างและกดไปที่โทร ในหน้าโทรนะครับให้เลื่อนลงมาและกดไปที่เสียงเรียกเข้า ต่อไปกดไปที่เสียงเรียกเข้าเริ่มต้น เมื่อเข้ามาที่หน้านี้เราจะเจอเสียงเรียกเข้าที่เราใช้งานอยู่ปัจจุบันอยู่ด้านบนนะครับเพื่อนๆนะครับสามารถเปลี่ยนเสียงเรียกเข้าใหม่แบบฟรีจากด้านล่างตรงนี้ได้นะครับหรือว่าเรานะครับอยากจะนำเสียงเพลงที่เราชอบมาตั้งเป็นเสียงเรียกเข้าในไลน์ก็สามารถทำได้นะครับให้เราไปซื้อเพลงใน LINE MELODY เมื่อเราซื้อเพลงใน LINE Melody นะครับเพลงที่เราซื้อมานั้นมันจะมาอยู่ในหน้าเสียงเรียกเข้านะครับเราก็สามารถกดเลือกเพลงที่เราชอบเพื่อที่จะตั้งเป็นเสียงเรียกเข้าใน LINE ได้ เมื่อตั้งเสร็จแล้วนะครับก็สามารถกดตกลงตรงนี้ได้เลยครับ โอเคครับเสร็จแล้วนะครับเสียงเรียกเข้าในไลน์ของเราก็จะเปลี่ยนไปเป็นเสียงเพลงที่เราได้ตั้งไว้แบบนี้นะครับเวลาที่คนอื่นนะครับโทรหาเรามือถือเรานะครับมันก็จะดังเป็นเสียงเรียกเข้าที่เราได้ตั้งค่าไว้นะครับก็ขั้นตอนง่ายๆแค่นี้เองนะครับสำหรับวิธีการเปลี่ยนเสียงเรียกเข้าในไลน์ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์และกดติดตามให้กับช่อง BenzTech ได้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ